สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง มาพบกับช่องย่าสายป่านจ้ะ เช้านี้ย่าสายป่านมาใส่บาตรเนาะค่ะเนาะ แวะมาซื้อบักขามนำเพิ่นไปไว้ใส่น้ำจิ้มลูกชิ้น บักขามนี่เพิ่นเอามาแต่เพชรบูรณ์จ้ะ เบิ่งหน่วยมะขามดูพี่น้อง กองปานภูเขา มะขามปลาหมึก ชื่อมันมะขามปลาหมึกเนาะ พี่น้องเขาเจ้าสิมาปอกรับจ้างยามเช้า เบิดมื้อนั่นล่ะวะ ผู้เพิ่นมาทำงานเนาะ ย่าสายป่านมาตั้งแต่ใส่บาตรแล้วแวะมาซื้อบักขามนำเพิ่นไปไว้ใส่น้ำจิ้มลูกชิ้น มาเลาะเบิ่งหน่วยมันให้พี่น้องเบิ่ง ใหญ่อีหลีอีหลอ กองเต็มเฮือนเลย แต่กี้แม่นกองหมากโมเนาะเฮือนนี่เนาะ มานี่กองมะขามเนาะ ว่างหั้นกองขี้กระเดียนเนาะ ธุรกิจพี่น้อง เบิ่งหน่วยมัน แต่สะออนเนาะ เอาไปปลูกเนาะ ในมันเนาะ แล้วสวยจักหน่อย จั่งสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อ ตอนเขาเจ้ามานั่งแกะเนาะ หนาวใส่ หนาว หนาวเนาะ หนาวใส่งานธาตุ หนาวบุญธาตุเนาะยายเนาะ
จังว่ามันหนาว
บุญธาตุแล้วพุ้นแหละจั่งสิเซาหนาว ว่าสิเซาหนาวก็ยังหนาวอยู่พี่น้อง ยายว่าหนาวใส่บุญธาตุเนาะยายเนาะ บุญธาตุแล้วจั่งสิเซาหนาวตั๊วบัดนี้ ผิงไฟยามเช้า เจ้าของมะขามนี่ อันนี้เจ๊เปิ้ลกำลังต้มน้ำกาแฟไว้ให้ลูกน้องแกะบักขาม ค่ะ คนงานมาแล้วคือคุณแม่ คุณแม่มาแต่เช้าเลยนะ คุณแม่นะ
โอ้ย มาแต่เช้าพู้นนะ บ่ได้เท่า
อันนี้หนูกุ้งค่ะ หนูกุ้งก็มาแต่เช้า ทักทายหน่อย
ทำงาน
กำลังใส่ถุงมือนะคะ
ทำงาน
ปานว่าสิเฮ็ดไส้เดือนเนาะ
เจ็บมือก็สิใส่
เออ แม่นเจ้าของต้องแจกถุงมือ อันนี้จ้ะ อันเพิ่นแกะแล้วแหละนี่พี่น้อง อันกล่องใหญ่ๆน่ะ นี่เพิ่นแกะแล้ว แล้วก็สิได้ส่งเนาะ สิได้แกะในออกอยู่นี่เนาะ ได้แกะในออกอยู่บัดนี้เนาะ สิได้หล่อนในอีกพี่น้อง อันนี้คือปอกกาบมันออกแล้วก็ใส่ถุงไว้ ใส่ถุงไว้แล้วก็สิมาจ้างเพิ่นแกะในมันออกอีก นี่ค่ะ ตั้งเต็มเลย ปานถุงกะหล่ำเนาะ ตั้งเป็นจุกเป็นจุกไว้เนาะ เออ แตกมาแตะพุ่นติ เบิ่งหน่วย เพื่อสิแกะแล้วเนาะนี่เนาะ สวัสดีจ้าพี่น้อง ทักทายยามเช้าจ้ะ ได้เจียว ได้อะไร
ไหวหันคักๆ กัน น้ำหัวเข่าเธอน่ะ
มาซื้อถ้วยจ้ะพี่น้อง ลายงามๆ ใบละ 20 บาทจ้ะ ดู ยายเจียวได้หยังกินก็ ปิ้งไก่บ่
ได้ปิ้งไก่ไปให้สุนัข
สุนัข คนกินไข่
คนกินไข่ หมา
หมากินซี้นสิจ้า ทักทายยามเช้าเนาะค่ะ เนี่ย มาซื้อถ้วยของใช้ค่ะ จานงามๆ พี่น้อง ใบละ 20 บาท พอดีใส่
จานรองอะนะ
จานรองงาม
จานรองงาม
มาเลือกเอาจ้ะ จากได้ไหนพี่น้อง เพิ่นมาเดือนละเทื่อเนาะค่ะเนาะ
80 บาท
เอาเลือกยายเจียว ข้อยสิถ่ายรูปอะเจ้า ถ้วยก็ 20 บาท สวยงามค่ะ ลายคิคุ คล้ายๆ ซุปเปอร์แวร์เนาะ งาม เบา แต่ว่าเฮาใส่โดนไปมันก้นมันหากอยากดำเนาะ
บ่เกือบ
ทางหน้าหั้นงามโพด บัดใส่โดนๆ ไปดำดำก้นมันหั่นนะ ก้นนี่นะ ราคาถืก ลายมันน่ะงาม
คือซุปเปอร์แวร์
จ้ะ ไอ้ม้วนนี่ 20 บาทพี่น้อง ถ้าซื้ออยู่นำร้านนี่จะเป็นม้วนละ 5 บาทเนาะค่ะ อันนี้ได้สามม้วน
30 บาท
20 บาท บ่แม่น 30
อันน่ะ 10 บาท
นี่ยายออน ขายลูกชิ้น <laughs> ขายปิ้งไก่เนาะค่ะ
ขายปิ้งไก่ ขาย
ปิ้งปลาก็มีเด้อ
ปิ้งปลาดุกปลาดอก
มาเด้อ บ่ได้ออกมาไล่ให้แม่อ่อนดูดแล้ว มื้อนี้เราออกมา
ปิ้งมีเบิดซุอย่าง
มีเบิดซุอย่าง
ปลาแห้ง ส้มปลา ส้มปู
ว่าสิเอาถ้วยพร้อมได้เนี่ย ว่าสิเอาหยังแหน่ บ่กินได้ส้มหมา <laughs> กินแต่ส้มหมูเด้อ เออ <laughs> อ้าว มามื้อใด บ่ <laughs> ติ อยู่บ้านนี่ติ นึกว่ายังอยู่กรุงเทพฯ
ซื้อได้หลายปี
นี่จ้ะ บรรยากาศบ้านเรา หนาว หนาวใส่บุญธาตุคักเนาะ หนาวฮอดวันที่เท่าใด
หนาว หนาวคือใส่บุญธาตุ
หนาวฮอดวันที่เท่าใด ที่ 7 หนาวฮอดวันที่ 7
อาจจะเศร้าเลยเนาะ
รถไผเนี่ย
บ่ได้แจก
เอ้าค่ะ คนซื้อ มาซื้ออะไรคะ เออ มีทุกอย่าง เลือกเอาเลย 120 บาท อันนี้ของแพงแล้ว
ผู้ใดอันกลางๆ ไปให้แม่ตัวเถอะ
มาเด้อ มาเด้อ มาซ่าละเบิดเด้ มา มายายดาเข้ามา มาซ่าละเบิดเด้ เพิ่นเลือกเอาเบิดแล้ว เออ
จะบ่มีมือถือ
<laughs>
หลายบอก
อยากได้อะไรถามได้นะคะ คุณยายดาได้อะไรไปกินคะ ปิ้งปลาเหรอ นี่จ้ะ ฮ้อนๆ มาเด้อพี่น้อง บ้านแม่ออนอีกแล้วนะคะ ค่ะ
หมดเป็นแม่ค้าแล้ว ไม่ได้เดินสาย
ไม่ได้เดินสายช่วงนี้ติ เด้ มันมีคอนะ อะ
อันจักบาทเนี่ย
มาเลือกเอาเด้อพี่น้อง เอาไว้เตรียมบุญ บุญใหญ่บ้านเฮา ของใช้ในครัวเรือน มีทุกอย่างนะคะ ได้หยังคะ เก้าอี้บ่ พุ้นน่ะ เออ มาช้าบ่ทันเด้ อยู่ตลาดสี่แยกบ้านตาลเด้อพี่น้องเด้อ ได้หยังกินคะคุณแม่พร ไก่ย่าง ปิ้งไก่ ปิ้งปลาฮ้อนๆ มีเด้อ ร้านยายอ่อนมาเด้อ ผู้ใดอยาก พุ้นน่ะ ตัวใหญ่ๆ เลย ปิ้งตับไก่ก็ร้อนๆ ของหวานบัวก็มีเด้อ ของหวานหัวบัวก็มี เลี้ยงปู่ไผ โอ้ เพิ่นเฮ็ดงาน เลี้ยงให้เพิ่นติ เออ เออ เลี้ยงอยู่ดีมีแฮง อย่าเอามาหลายมันเต้นเมื่อย เมื่อยแต่บุญมันหน่อย เอาไปส่งลูกชิ้นเขา
เจ้าของของหวานน่ะมารถล่มอยู่เนี่ย ว่าขึ้นไปไฟขึ้น เอาเจ้าของของหวาน
เอาซื้อหลายอย่างแล้วรถสตาร์ทบ่ได้เนาะ
เมาจนมัน
คือบ่ซื้อเก้าอี้ก็ได้นั่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อ
นั่งตัวเมื่อยแหละก็นั่งตัว
เมื่อยเลือกว่าซั่นเนี่ย ยายมนทาว่าเมื่อยเลือก เมื่อยเลือกแล้วนั่งเก้าอี้ นี่จ้ะ เจ้าของผักบอมาซื้อของแล้วย่างเลาะซื้อ ย่างเลาะซื้อของแล้วรถเมื่อยนั่งเก้าอี้ถ่าว่าซั่น จะได้หยังล่ะ แกงเห็ด
เห็ดแกงหน่อไม้
ปะอื้อคือคักแท้เนาะ เออ
กระถางดอกไม้ใหญ่
เบิดจ้า ใบละ 100 เบิด
เบิดจ้า
เอ้า มา
ไม่
ย่างรอถ่ายให้มันได้จักนาทีก่อน ได้อะไร หญิงลีได้อะไร กอไก่ ขอไข่
เอ้ย เฮ็ดการบ้าน
เออ แม่ได้อะไรเพื่อน
ได้หลายอย่างแต่ไม่มีเงินจ่าย
8 เมษาเพิ่นก็สิมาอีก มื้อนี้ก็มาซื้อไว้ ได้หยังกุย ส้มปลา มาค่ะ มาซื้อของแล้วมาซื้อปิ้งไก่ด้วยค่ะ หนาวหนาวมาผิงไฟด้วย ปิ้งไก่ปิ้งปลา มาซื้อหม้อไปไว้ใส่น้ำข้าวปุ้นบุญใหญ่
ว่าแม่ค้าพร้อมเด้
อะแม่ค้า เออ <laughs> ใส่ฟิลเตอร์เนี่ยนะติเอาไรเอาแบบสดๆโลดแม่ค้านี่มาจากบ้านใดมาดูมาแต่พังโคนเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาแต่พังโคนเดือนหนึ่งเพิ่นมาเทื่อหนึ่งเออฝนตกทางอื่นมันหนาวพร้อมนี่อากาศเนี่ย เดือนหนึ่งเพิ่นมาเอาเงินบ้านตาลเทื่อหนึ่งซื้อเบิดผู้คนบ้านตาลคันมาหั่นเออวันที่ 9 เมษาแล้วก็สิมาอีกนี่
วันที่9 เมษายนโพดโพดวันปลายเดือนมีนา
บ่ได้มาติบ่
แต่บ่ฮู้ซุ่มกันดูแล้วบ่เอา
เออถ้าตำบักหุ่ง
เอาอันทานเอาเนาะขาวๆ
อ่ะเลือกเลือกเลือกทุกอย่าง 20 บาท ทุกอย่าง 100
สามคนอยู่โรงเรียน
ถั่วยูคาอ่ะเลือกเอาเลือกเอา
เลย
ซื้อกระป๋องไปใส่อันกับข้าวไปโรงเรียนสมัยตะกี้
เออเป็นอยู่
แต่ยังหน่อยติเกิดไม่อ่อนอ่ะได้อะไรคะคุณพี่แอฟกับพี่ตุ้ม
เบิดละบ่เบิดละบ่
เออ
เบิดละบ่
เออเวลาอันจักฝ่าวบ่ฝ่าวพี่น้องเอ้ยใส่ฮอดสุดนอนมาสื่อเพิ่นย่านเพิ่นเบิดก่อน <laughs> ย่านของเบิดก่อน เออย่านบ่ทันยายตุ่มว่าอัดใส่สุดนอนมาสื่อเลยพี่น้องเอ้ยของถูกเนาะมิตรผู้อยากได้ทุกอย่าง 100 ร้อยเดียวร้อยเดียวจ้า เอาเพื่อนได้ผ้าเช็ดเท้ากับตะกร้า ตะกร้าข้าวปุ้นบ่เพื่อน โอ้ไปไว้ใส่ตะกร้าข้าวปุ้น
ไปล้างถ้วย
เออ
ลงจ้ะแล้วก็หลอดไฟแล้วก็
เออ
แก๊สจ้ะ
อืมนึกว่าเอาไปใส่น้ำไอ้ตะกร้าข้าวปุ้น เอาปืนไปยิงไผเนาะแม่เข็มนี่เนาะ <laughs>
ยิงยิง
ยิงเตา
ยิงเต่าขายของ
นึกว่าไปยิงไผ
มีผู้เดียวไปยิง
ย่างหนาจ้ะ40ค่ะตัว5 บาท
อันนี้ก็เหรอคะ
ซื้อกระทะกระทะอันนี้บ่กระทะเชฟกระทะห้างบ่ลงโซเชียลบ่มาซื้อของจ้าพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ
ตกมาแล้วเราเลือกเอาจะเสียเอาอย่าง
ตัวไล่บังโลดเท่าใด
ข้าวมีผลอยู่
เด็กย่างจักบาท
ข้าวมีผล
ก็แล้วมันถึงคนตัวด้วย มันสิตกทางอื่นมันบ่ตกดอกบ้านเฮา
หน่อยเนาะใหญ่กว่านี้บ่มี
ใหญ่เป็นหม้ออลูมิเนียมจ้ะ หม้อเบียดบ่มี
ใกล้เหรียญ
ร้อยเดียวจ้า
จานรอง ใส่ดีเลย
หลอดไฟ100แม่นบ่
150 บาท ของ20 บาทนี่สองสี่หกแปดสิบกับตัวผัวมันจ้ะ100 150 170จ้ะ
150
ใส่น้ำแข็งได้ปะเนี่ย
แต่ว่าหลอดไฟ50 บาทติแม่สิไปเอาอีกหลอดหนึงก็สิวะ
ได้ถ้วยกล่องใหญ่น่ะจ้ะ
อันไล่ยุงหัน
20จ้ะ รุ่นนั้นร้อยเดียวจ้าสามพัน
กินเลยเพื่อน เลือกเอาไม่รู้
ได้หยังกินน้อพี่น้อง เออนี่ย่าสายป่านต้ม <coughs> ต้มกระดูกหมูจ้ะ กินข้าวนำกันเด้อ ต้มกระดูกหมูใส่ผักกาด เขียวปีเนาะค่ะเนาะ ส้มผัก ต้มใส่กันกับกระดูกหมูกับข้าวหุงจ้ะ กินข้าวเจ้ามื้อนี้พี่น้อง กินฮ้อนๆเด้อ จ้ะ ดังเตาไฟ กับบรรยากาศครึ้มๆ ฝนคือฝนสิตกนี่พี่น้อง ฝนตกฮำดอกมะงิ้วมะม่วงบ่เพิ่นว่า นี่จ้ะ ถ่ายบรรยากาศข้างนอก นี่จ้ะ ครึ้มจ้ะ ครึ้มหนาว ครึ้มหนาวแน่ ผู้เฒ่าเพิ่นว่า หนาวฝนสิตกเนาะค่ะเนาะ ฝนตกเดือน 3 ฝนตกฮำดอกหมากงิ้วหมากม่วงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าคันว่าซาแต่เก่าผู้เฒ่าเพิ่นเว้าเนาะ อันนี้ฝนบ่ทันตกแต่ดอกหมากงิ้วหมากม่วง ดอกหมากม่วงนี่เป็นดอกหลายพี่น้อง ซุเทื่อเดือน 3มันจั่งฝนตก ปีนี้บ่ทันตกจ้ะ ดอกมะม่วงนี่ออกก่อน บางต้นมันจะเป็นหมากเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ของย่าสายป่านจะเป็นมะม่วงเขียวเสวยต้นนี้ อันนี้จะเป็นสามฤดูพร้อมกันเลยพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศรอบๆเฮือนให้พี่น้องเบิ่งอีกก่อนจ้ะ ดอกมะนาวกะดกแฮง มะนาวต้นนี้ล้มตอนนั้นแล้วก็ขึ้นใหม่ ดกจ้ะ กำลังเป็นหน่วย บ่โลนใบพี่น้อง เป็นดอกเลย นี่จ้ะ ดกแฮงค่ะ เบิ่งดูบรรยากาศ ฝนตกเดือน 3 ผิงไฟบ่อุ่นเพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ ค่ะ เลาะรอบๆเฮือนให้เบิ่งอีกก่อน ตัวนี้จะเป็นดอกลิ้นจี่ นี่ ดกคือกัน หมากไม้รู้สึกว่าดกปีนี้พี่น้อง หมากไม้ดกนี่เพิ่นว่านี่ฝนหลายเด้อปีนี้ น้ำสิท่วม ฝนสิแฮง เพิ่นว่าน้ำหลาย คันหมากไม้หมากตอกดกเพิ่นว่า อย่างเช่นคันคือหมากลำไยดกนี่เพิ่นว่าน้ำหลาย ซื้อของมาละ เป็นกระปุก เป็นของใช้เนาะ ไปต้ม กินฮ้อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ใส่หยังแน่ ใส่กระเทียมจ้ะ กระเทียมแน่ รสดีแน่ ผงชูรสใส่แน่ค่ะ ใส่ซอส ใส่แจ่วน้ำปลา ซดกับข้าวฮ้อนๆ เนาะค่ะ ผงนัวใส่นำ นี่จ้ะ ผักกาด ส้มผัก ถ้าต้มเข้ากับกระดูกหมูนี่มันจะเข้ากันพี่น้อง ถ้าปะไว้มันเปรี้ยวแฮง เฮาก็มาต้มใส่กับกระดูกหมูนี่มันจะเข้ากันเนาะค่ะเนาะ พอดีส้มๆ หวานๆ วันหนึ่ง ใส่น้ำตาลจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เอากระเทียมใส่พร้อม กระเทียมนี่ดับกลิ่น ดับกลิ่นคาวหมูจ้ะ ต้มอันนี้พี่น้อง บ่แม่นแกง ต้มเนาะค่ะเนาะ ต้มซดน้ำ นี่ค่ะ ต้มใส่เตาไฟ มาแต่ตลาด ซื้อของใช้แล้วก็เลยมาเฮ็ดกับข้าวกินเนาะค่ะเนาะ ต้มไว้ถ่าเฮ็ดกินจ้ะ โครงการพัฒนาระบบสุขาภิบาลในโรงเรือนและชุมชน สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ย่าสายป่านออกทำงาน ทำงาน อสม. ทำความสะอาดรอบเส้นทางท่าเรือนาซ่อมจ้ะ พร้อมกับ อบต. ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน อสม. จ้ะ มาเด้อค่ะ พร้อมแล้ว เส้นของเฮาหมู่ 8 ของเฮาเส้นนี่มัน เอา แล้วหมู่อื่นไม่ได้มาร่วมเรากับ อบต. เหรอวันนี้ ไม่ได้มา มาเด้อ พร้อมแล้ว
มาค่ะ มา ทำความสะอาดค่ะ
ทำความสะอาดรอบสายทางท่าเรือนาซ่อมเด้อค่ะ มาแม่ มาแม่ บัดนั้นตีคิวว่าสิมาพร้อมเฮาบ่มานี่เด้ เพิ่นก็เก็บแต่ เพิ่นจะเน้นอันถุงขยะ ถุงขาวๆ นี่นะ เออ อ่ะ เออ แม่อุ้ยนี่คั้นส้มผักอีกแล้ว นี่จ้ะ แดนเขตคือสะพานนาซ่อม เออจ้า ฮอดหม่องแล้วพี่น้อง ถึงจุดหมายแล้ว
ถึงจุดหมายแล้วค่ะ ทำงาน
ทำงานสู้ๆ นะคะ ท่านผู้ช่วย ท่าน อบต. อสม. ทุกท่านจ้ะ สู้นะคะ อสม. อสม. ทุกท่านสู้นะคะ จิตอาสาและ อสม. ทุกท่านค่ะ ทำงานนะคะ สู้ค่ะ ทำงานลมดี แอมเพิร์ดก็มีลมขนาดพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ทางลงไปนา ออกไปทางนี้พี่น้อง สุดทาง จนฮอดเส้นบ้านนาซอม ออกมาพี่ ใกล้จะถึงเข้าหมู่บ้านแล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วจ้า มาค่ะ ทำงานเสร็จแล้วก็เลยกินข้าวเนาะค่ะเนาะ ข้าวเที่ยง ตำกล้วยทานี ตำบักหุ่ง อร่อยไหมคะ จุนั่นบ่น้ำจิ้มบ่
น้ำจิ้ม
ข้าวเที่ยงค่ะ ทำงานเสร็จแล้วก็กินข้าวเที่ยงมาค่ะ แซ่บๆ นำกัน เต้ากินเด้อ จังไหนมันติดคอได้ อย่าเพิ่งกินได้เลย แนมเบิ่งกล้องนะ สวัสดีค่ะ คนสวยทุกๆ คน อสม. กับผู้ช่วย
ทำความสะอาดเมื่อหิวขนาด
หิวข้าวยังไงติ บ่ได้เงยเลยค่ะพุ้นนะ บ่มีเวลาเว้านำว่าซั่นได้ เมื่อยหลายค่ะ ค่ะ น้ำจิ้ม <laughs> เอายัง เอาข้าวบ่ เอาข้าว นี่เด้อ ติบข้าว ติบข้าวกันนึ่งบ่หลาย มื้อเช้านี่อุ่นแต่ข้าว <laughs> อ่ะ
ตำบักหุ่งอันเดียวกัน
ตำบักกล้วย แซ่บๆ